ร้านกาแฟเลี้ยงวัวอะไรนะ
ครับครับ
คราวนี้ก่อนถึงเลี้ยงวัวเนี่ยมันจะมีบ้านไม้
อืมผมคุ้นๆอยู่เพราะว่าผมไปปั่นจักรยานเล่นฝั่งนั้นบ่อย
บ้านสวน นั่นแหละบ้านของไอ้ร้านสมบูรณ์พันธุ์ต้น
สวัสดีค่ะ
สวยพี่อยากให้เห็นตัวอย่างนี้คือแกสร้างได้สวยดีมีสวนมีบึงบัวมีอะไรอย่างเงี้ย
งามบองามบอ
ไปเอาศอกเข้ามาใกล้ไปเอาศอกเข้ามาใกล้หน่อยให้มันอยู่กลางๆโต๊ะนะอย่างเงี้ย หน้าก็ไปใกล้ๆกัน
ให้มีจาน ถ้าคนดูเยอะเร็วมากวันนี้ วันนี้บ่ได้มาไลฟ์สดแบบว่าเป็นทางการเพราะว่าเฮาติดภารกิจนางงามอยู่ตอนนี้ ป้าดว่าซั่น ว่าบ่ได้เด้อสิว่าให้ สาวผู้ไทยบ่ได้เด้อ เว้าเป็นบ่บ่ <laughs> เป็นผู้ไทยบ่บ่บ่ได้เป็นผู้ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ จะให้เบิ่ง สวยไหม เขาถามเอาฟิลเตอร์ออกกันนะดิ แต่งหน้าฟิลเตอร์คือเก่าล่ะ สวัสดีค่ะ พี่เบลลงฮานอยแล้วบ่ลงแล้วใช่ไหม
ลงไปแล้ว
ฮานอยลงแล้ว อยู่ในกลุ่มเลยจ้ะ แล้วน้องแอมมาแบบใหม่ บ่แม่นว่าแต่งหน้ามาไลฟ์สดเดอันนี้ถ่ายงานเข้าใจบ่ นี่ช่างภาพ คันข่อยโอ้ยคันข่อยมาแบบนี้มันบ่ แต่ละมื้อนี่ข่อยต้องแต่งหน้าตั้งแต่แบบว่า10 โมงเช้าอ่ะข่อยจั่งสิได้มาไลฟ์บ่าย 3งามแท้ ข่อยเอารูปเบลลาไปให้เบิ่ง บอกว่าแต่งให้แน่นี่เขาแต่งให้ข่อยแบบนี้ล่ะ เป็นลมไปแล้ว1แมตช์ เป็นลมไป1แมตช์เพราะว่า วินแดดตอนนี้ มื้อนี้มา โปรโมทการท่องเที่ยวให้ จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้ใดรู้จักพระธาตุยาคู ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุยาคูนะคะ มาขอพรนะคะ มาขอพรเล่า บอกว่าให้บอกเลขคนถือบ่ได้มาขอเลขนำเล่าเด้ แต่ว่าให้บอกเลขคนถือหลายๆเลยว่าซั่น ผู้งามเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้งามแฮง มีแต่คนถามว่าสิแต่งตัวไปไสข้อยบอกว่าไปฟ้อนบุญบั้งไฟ <laughs> ไปฟ้อนบุญบั้งไฟค่ะเลยว่าจั่งซี้ คือสับแท้ แต่งแนวนี้จ้า คือสับแปลว่าจั่งใด
สักไม่รู้ดิ
พนักงาน ฮ้อน พากันพินแดด ผู้ไข้แน่ว่าสันแต่งจั่งซี้สิให้เขาแต่งจั่งซี้บ่อันนี้ พี่เบลน้องคิมว่าอะไร เห็นไหมพี่ งามโพดโพบักโม่บักแตง เอ้ย เป็นจั่งใดผ่านบ่ ย่านมันได้แต่งแบบนี้มาแบบไลฟ์สดซุมื้ออยู่ มันก็สิเป็นทางการโพดแหมมันบ่แม่นเฮาแหมเข้าใจบ่ แต่ <coughs> ตั้งแต่สั่งภาพมาถ่ายข้อยเพิ่นก็บอกว่าบ่ชินที่เห็นน้องแอร์แต่งแนวนี้เพราะว่าปกติถ่ายเซ็กซี่ <laughs> ปกติถ่ายเซ็กซี่ให้มื้อนี้มาแบบใด มาแบบผู้ไทยผู้หยัง สวัสดีค่ะ ลงให้แล้วเด้อฮานอยนั่น อยู่ในกลุ่มเลยจ้า เข้าไปเอาเลยจ้า พี่น้องจ้า <laughs> แม่พญา <laughs> พี่จินดาบอกว่าเป็นแม่พญา ไปงานหยังเนี่ยเห็นบ่บ่รู้จักบ่บ้านข้อยมีบุญบั้งไฟ แต่งแบบนี้มีแต่ไปฟ้อนบุญบั้งไฟส่ำนั้นล่ะ <laughs> ก็ปังเนาะ สะอ่อนสะอ่อนเจ้าของ เป็นคนจังหวัดใดคะว่าซั่นเป็นคนกาฬสินธุ์ค่ะ เห็นบ่เขาใส่ชุดผู้ไทย กาฬสินธุ์หรือสกลนคร จริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นผู้ไทยสกลนครนะคะ ถ้าเป็นผู้ไทยกาฬสินธุ์มันจะมีผ้าแบบเนี้ยผ้าแบบเนี้ยมาโผก มามัดที่หัว แต่อันนี้จะเป็นผู้ไทยสกลนคร แต่การมันจะมีผู้ไทยนครพนม มุกดาหารนี่ล่ะ จะเป็นชุดสีฟ้า แล้วก็ผ้าพาดบ่าสีแดง งงระหว่างกาฬสินธุ์กับสกล มันแต่งคล้ายๆกัน นะคะ งามครับงามแหน่อีหลีซ้อแต่งแบบใดก็งาม พนักงานผัดส่วนตัว พนักงานถือยาดมให้มื้อนี้มีแต่แบบ เป็นลมไปแล้ว1แมตช์ งามเนาะว่าซั่น ฤาษีสรรสร้างตัวมื้อนี้ฤาษีแต่งหน้าให้บักคักสร้างให้กันบักคักเบิ่งขนาดผมแบบผมสั้นๆมันเอาขึ้นให้เบิดเลย บ่ได้ใส่แฮเลย คือเฮ็ดได้วะ คุณเซลนี่มันเก่งคัก หนูว่ากาฬสินธุ์ค่ะว่าซั่น แต่งแล้ว ก็สอนชอปเปอร์ <laughs> ขี่ฮาร์เลย์มาบ่ ฟิลเตอร์ยุคทองกวาวแม่นเห็นบ่นี่พึบพับพึบพับอยู่นี่ พนักงานผัดก็ผัดไป ขอให้ถูกหวยตัวแดงๆ มาขอพรพระธาตุยาคูค่ะ ผู้ใดรู้จักพระธาตุยาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ให้มาเลยนะคะ อยู่นี่เขาเจ้าแบบศักดิ์สิทธิ์แฮงเด้ คันผู้ใดแบบมาบนบานศาลกล่าวอีหยังไว้แต่ปกตินี่ถ้ามีหมอลำเอ้ยถ้าหมอลำเขาเจ้าแบบว่าให้จัดงานนะพระธาตุยาคูเนี่ยจะเป็นเพิ่นแบบมามื้อเว้นมื้อเลยพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นมักหมอลำ งามคักมื้อวานสะใจหลายออเบลฟันน้อยวีรูดศูนย์บนล่าง
มื้อนี้แตกอีก
มื้อนี้แตกอีกแล้วว่ะ ฟ้อนอ้อมบึงพระลานชัยไปฟ้อนอยู่ไสบึงพระลานชัยบ่ได้อยู่บึงพระลานชัย ฉันอยู่อันพระธาตุยาคู พระธาตุยาคู เคยได้ยินบ่ มื้อนี้งามหลาย อยากไปลำนำเด้บ่ได้ลำมื้อนี้มาถ่ายรูปซื่อๆ เดี๋ยวสิลำลง TikTok ให้เบิ่ง อันนั้นไหมที่ข่อยบอกไหม จำได้บ่ ที่ข่อยลำไหม
อืม
ที่ข่อยบอกว่าข่อยอยากลำแบบนี้ไหม แชร์แล้ว ผู้ใดอยากมาเบิ่งความงามก็มาเบิ่งนะคะแต่ว่าอันน้อยลงให้แล้วนะคะสมพอคนมาเบิ่งแล้วเนาะคนฮู้แล้วว่าอยู่ในกลุ่มมันได้น้อยแล้ว แต่งตัวงามเนาะก็เลยอยากมาแบบว่า แหน่ซั่น ฟิลเตอร์อันอยู่อันนี้อยู่ไสวะสิไปถ่ายสวยมาก มื้อนี้เพิ่นก็เป็นสาวผู้ไทยสกลเนาะอยู่แล้ว ผู้ไทยสกล
เดี๋ยวค่อยไปเอารถมาจอดนี่เลย เพราะไม่ต้องอยู่
เคยได้ยินอยู่นะคะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ซึ่งเขามาขอพรได้ แล้วก็มันก็จะมีแบบเหมือนเทศกาลเหมือนเป็นทะเลทุ่งรู้จักบ่ทุ่งนี่อยู่ข้างหลังนี่เขาเอิ้นทุ่ง นะคะเขาก็สิห้อยๆๆๆไว้ แล้วก็เป็นงานเป็นหยังดังจะตายงานแสงสีเสียงพระธาตุยาคู ต้องมาบอกเลย คนงามแต่งจั่งใดก็งามเนาะแชร์แล้วค่ะน้องแอร์ <laughs> แชร์แล้วค่ะ บ่ต้องแชร์ก็ได้เบิ่งซื่อๆก็ได้ค่ะ เขื่อนลำปาว มันอยู่คนละทีปกันเลยกับเขื่อนลำปาว เขื่อนลำปาวอยู่ห่างจาก ในเมืองประมาณ40โลค่ะ งามแตกน้อยวีได้40อย่าเข้ากลุ่มอีหลี แต่ไลน์ข้อยเจ๊งแล้ว ซื้อใหม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่อย่าไป ออนซอนมันปานนั้น อย่าว่ามาภูกุมข้าวเด้อว่าซั้น บ่ทันได้มาค่ะ หรือสิไปอยู่ก็บ่รู้คือกัน มันได้มาแล้วมันได้แต่งหน้างามแล้วจั่งซี้แหม สิไปเบิ่งบ่ทัน สิว่าเบิ่งหยัง สิว่าเบิ่งหยังฉัน เวลาไปไสบ่ค่อยบอกคนเด้ ลึกลับเด้นี่ สาวกาฬสินธุ์ผู้งามคือสาวขอนแก่น บ้านใกล้กัน อีหลีบ้านกาฬสินธุ์ส่ำขอนแก่นไปซุมื้อก็ได้ เหมือนต่ายอรทัยแม่นอยู่บ่ ซ้อเป็นคนจังหวัดใด แต่งผู้ไทยปานนี้ล่ะสิว่าเป็นคนจังหวัดใดล่ะ บางคนบ่เคยเห็นนะ บางคนบ่เคยเห็นชุดผู้ไทย เขาเลยสิหัวล้าน หัวล้านรับทรัพย์ คือสิไปฟ้อนบุญบั้งไฟบ่ คือสิไปฟ้อนบุญบั้งไฟบ่คะ ปัดเปยหวานกัน ตาฮักแท้ คนตาก็แบบพึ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 บจักโมงแล้วนี่ อันน้อยมันใกล้จะออกไป ตาฮักว่าซั่น มาถ่ายรูปเบิ่งสิคนก็มาเดะ คนก็เบิ่งอยู่เดะ คนก็สิงตาน้อยเบิ่งอยู่เดะว่า มันมาเฮ็ดหยังจั่งซี้แหม เว้าแรงบ่ได้เพราะคนหลาย ไกลสาสขันบ่ไกลอยู่ค่ะ ไกลอยู่ ประมาณ30โลเนี่ย 20-30โลนี่ล่ะ งามซ้อสาวกาฬสินธุ์อย่าถามหาบ้านข้อยหลาย เขาเลยสิรู้จักว่าบ้านข้อยอยู่ไส เขาเจ้าแฮ่งนำข้อยอยู่นี่ ห่าจั่งใดจั่งหนึ่งแบบซ้อหายไปจั่งซี้ ก็ญ้อนพวกเจ้านี่แหละเด้อ ให้ข้อยบอกบ้านนี่ น้อยเฉพาะกิจล่าง11น้อยเฉพาะกิจล่าง11ถ้าเบิ่งอันน้อยอันพิเศษ22ตัววงกลมแน่นอน เขาไปกราบนมัสการได้ปกติบ่ค่ะแม่นค่ะ เขามาได้ปกติ เพิ่นก็บ่ได้ปิดเดะล่ะ หรือเพิ่นปิดอยู่บ่ข้อยก็คือเข้ามาได้ ไอ้บายศรีบูชาอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็อันนี้ถ่ายรูปก็ได้ปกติ ขอน้อยหน้าไลฟ์สดแหน่บ่ได้ถือมานำข้อยเขียนเลขอิหยังบ่มื้อนี้ลืม เขียนเลข28 28นี่ล่ะ 4 โมงเกือบครึ่งแล้ว ซ้อเป็นคนที่ไหนคะนั่นว่าอีกแล้ว อย่าถามในไลฟ์สด อย่าถามในไลฟ์สด เครื่องตาปะ อันว่าสิจับพี่บิวอันแต่งอันเป็นผู้ไทยผู้ชายอยู่ แต่ว่าเลาหัวทองแหมมันบ่คือแหม ก็เลยให้เลามาเป็นอัน คนถือฮ่มให้ซื่อ ด่านั่งลาง22นั่นเอาอันนั้นไปออกแล้ว ของสุมิไปออกอีกแล้ว งามเนาะมื้อนี้เคยไปสาสขัน จริงๆบ้านเกิดแออยู่ของชัยเดะ หน้าคือยายแนนปนัดดา เธอจะมาบอกให้ฉัน ฉันหมอเดียวกันกับนาง หมอเดียวกันกับนาง